โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น skill เดทบูนะครับผมหรือว่า skill ไอเดทนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นบักตัวแดงๆหรือว่ามันก็คือบักโอไลออนนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวที่ไอเดทชอบเล่นเนี่ยมันจะตึงกันขนาดไหนนะครับเห็นไอเดทเนี่ยเล่นทุกเกมทุกตาทุกสถานการณ์คือต้องมีตัวแดงๆนี้นะครับไปดูกันว่ามันจะตึงขนาดไหนนะครับผมโอเคเล่นตามสไตล์ไอเดทเลย
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมแนะนำที่นี่เลยครับ Cookie Land Shop เติมถูก เติมไว และปลอดภัย 100%บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้าน หรือ add ไลน์ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับ
เปิดมาที่เกมแรกนะครับผมก็ลงที่บราซิลนะครับผมเห็นไหม ลงมาปุ๊บแล้วก็รีบฟาร์มของกันเลยนะครับตามสไตล์ไอเดทเลยนะฮะปืนลูด ก็เจอคนอยู่บ้านด้านหน้านะครับบ้าน3ชั้นนะก็พยายามดันไปตั้งวอลลูกหนึ่งนะ ยิงคนพยายามยิงได้ทุกมุมนะหามุมยิงให้ได้นะครับ นะไอเดทก็จะเล่นประมาณนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอเดทเล่นแบบไหนเหมือนกันนะ กระโดดเข้ามา พยายามหาจังหวะให้ตัวเองเนี่ยครับตอนนี้ผมก็ หลุดของไม่รู้ว่าเพื่อนดาวตอนไหนนะคือไม่รู้ว่าเพื่อนไอโดนตัวไหนยิงนะฮะก็ชุบเสร็จก็วิ่งออกมาน่าจะโดนคนนี้ยิงนะครับปิดไปได้นะครับคนนี้ ก็มีตัวอยากมีบทนะครับโดดลงมา โดนลูดไปโอ้โหเกาะแหกกระจายไปดิ ชิวๆอ่ะได้ซองควงมานะฮะซวงคองนะฮะ ก็เปลี่ยนที่เล่นนะครับไปเมืองล่างนะจ๊ะนายจ๋า ตอนนี้เพื่อนก็มีไฟนะฮะ ผมก็เลยต้อง ดันตามไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเล่นโอไลออนเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าเล่นชาร์จเล่นอะไรอันนี้คือผมกดผิดนะฮะคือจริงๆจะให้โดนไปฝั่งเพื่อนนะแต่ว่ามันมาฝั่งนี้แล้วก็ช่างมันนะ นี่เพื่อนโดนเปิดมาเลือดเหลือครึ่งหนึ่งผมก็เลย ค่อยๆดันขึ้นไปนะครับเจอเขาวิ่งออกมาพอดีนะ2นัดร่วงเลยครับคนนี้ ชิวๆนะครับ แหมอย่างกับนักแข่งเล่นแบบไอเดทนี่ คือเราแบบว่าลองสังเกตไอเดทดูนะครับเขาจะเล่นแบบว่าชิวๆนะครับเขาจะไม่รีบดันอะไรขนาดนั้นนะ นี่ก็ปาดมามีเพื่อนคอยยืนหน้าให้เราอยู่นะครับเราก็เลยเล่นได้เลยฮะ ก็มาเก็บ AirDrop นะครับตอนนี้ชิวๆครับเกมนี้ไม่มีอะไรมาก เก็บไป2แล้ว SVD นะครับเกมนี้ผมก็จะเล่นเป็น SVD นะฮะ ก็เน้น damage ไปเลยนะครับ M590 นะอันนี้ก็มาที่เหมืองแร่นะ หรือเปล่าวะจำชื่อเมืองไม่ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือเพื่อนมาร์คบอกว่าตรงตู้มีตัวนะแต่ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะเห็นไหม นึกว่าเพื่อนกันโถ เปิดไปนะครับ60 damage แล้วก็ปาดเลยนะครับถ้าเขาเจ็บแล้วคือเราเล่นได้เลยนะครับยิงแล้วกดชักกระสุนเลยนะ กดปุ่มยิงปุ๊บแล้วกดปุ่มชักกระสุนนะครับจะทำให้เรา reload mag ไวกว่าเดิมนะประมาณวิหนึ่งนะฮะ นี่โดนเปิดมาตั้ง wall ไป เพื่อนผมก็ผมนึกว่าเพื่อนผมปิดไปแล้วนะมันอยู่บนป้อมนะความจริงก็ยังไม่ตายนะฮะนั่นแหละ นะผมพยายาม scope ไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเล่นนะ คือ เจอตัวซ้ายก็เปิดไปโอ้โหอันนี้คือนัดสุดท้ายไม่โดนนะถ้าโดนอีกหนึ่งนัดคือร่วงนะตัวนี้ แต่ว่าตอนแรกคือผมจะดีดไปนะเห็นปะผมจับเครื่องดีดเมื่อกี้ ก็แต่ก็ไม่ดีดไปนะครับเพราะมันเสี่ยงเกินนะเห็นไหมตรงนี้เพื่อนผมก็ปิดไปได้นะครับแล้วตัวหลังมันก็เริ่มขยับมานะฮะตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเป้าแดงๆอ่ะมันเริ่มขยับมาแล้ว นี่คือเราไม่ต้องดันไปหาเขาเลยนะเขาขยับมาเองเลยนะ ไม่ต้องเสียเครื่องดีดด้วยโดนไป48 damage เอ้ย53นี่ว่ะจำผิด กดไปอีกเม็ดนึงนะฮะเซตระเบิดไปไม่ต้องรีบนะครับเพื่อนเรายังไม่มานะ เพื่อนเรายังอยู่บนป้อมอยู่เลยมันฟาร์มของอยู่เลยนะฮะเราไม่ต้องรีบดันนะโอ้โหเพื่อนแม่งชิวเกิน ปึ๊บผมดันแล้วนะฮะ ตอนนี้คือเพื่อนผมยิงมาปุ๊บผมก็จะช่วยแล้วช่วยแล้วอะไรล่ะผมก็จะเริ่มเข้าให้เพื่อนช่วยแล้วนะฮะ แต่เพื่อนผมก็ยังไม่ลงมานะ อันนี้เขายิง M590 เอ้ยไม่ใช่ฟอลคอนมานะปืนระเบิดมานะ ลองค่อยๆเล่นขยับเข้าไปเล่นนิดๆนะฮะเห็นไหม คือเราควรเล่นได้ทุกตำแหน่งนะฮะตัวหน้าก็เล่นได้นะฮะตัวกลางก็เล่นได้ระเบิดก็เล่นได้เราควรเล่นได้ทุกตำแหน่งนะฮะมันคือ perfect นะฮะ จังหวะนี้ผมจะไม่รีบเข้านะเพื่อนผมเลยมาแล้ว นะเพื่อนผมมาครบปุ๊บผมก็จะเข้าเลยนะฮะเห็นไหมนะ เราก็จะไม่ตกเป็นเป้าอยู่ฝ่ายเดียวนะครับไม่ตกเป็นเป้าอยู่คนเดียวนะเห็นไหมเพื่อนผมก็จะโดนด้วยนั่นแหละนี่แหละ ปึ๊บมาติดไอช็อตนี้ผมโคตรหงุดหงิดนะฮะทุกคนลองดูนะ ชุดเดียว โอ้โหเด็กแรง ไม่ไหวเลย คือไอ้พวกนี้เนี่ยผมไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่นะเจอปุ๊บก็ร่วงเลยอ่ะไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่อ่ะ อันนี้คือขนาดผมลงฝั่งนี้นะมันก็ยังเห็นนะเห็นไหม ก็โดนโอ้โหเปิดชุดเดียวแล้วเหลือ46ต้องรีบฟาร์มของแล้วรีบลงเลยนะฮะช็อตนี้เห็นไหมมีคนขับรถมาแต่เขาไม่เห็นผมนะ น่าจะไม่ได้สังเกตนะเขาวิ่งขึ้นป้อมไปแล้วช็อตนี้ผมนึกว่าผมจะโดนแล้วนะอันนี้คือตอนมันลุกปุ๊บมันจะแบบทำอะไรไม่ได้ถูกปะ มันยืนนิ่งๆเลยนะเมื่อกี้ ยังไง Free Fire ดาวน์โหลดพันล้านไม่เป็นไรนะฮะก็โดนเปิดมาเด็กแรงนะครับคนนี้เด็กแรงเหมือนกันนะ โดนเปิดมาแบบ พวกเด็กแรงนี่มัน ลูกรัก GM จริงๆเลยนะ ปึ๊บก็พันยาใหญ่ไปแล้วหลังมาโทษทีเอ้ยโชคดีนะครับที่เขาไม่เปิดโดนผมเปิดโดนเพื่อนนะ ก็เลย ตรงนี้คือถ้าเขาเปิดโดนผมเนี่ยผมอาจจะตายก็ได้ใช่ไหม จะเปลี่ยนเป้าหมายมาเล่นตัวข้างหลังแล้วเพราะตัวด้านบนนั้นมันตายแล้วนะปึ๊บอันนี้ไม่โดนหัวได้ไงผมก็งงเหมือนกันนะช็อตนี้ ปึ๊บทีนี้มีเพื่อนเข้าแล้วผมก็จะเข้าตามนะซ้ายมือมีตัวเปิดมาครับปักไอ้วอลไปหนึ่งลูก ปึ๊บ ช็อตนี้คือ เขาตั้งไอ้วอลพันตัวเองนะ ผมก็เจาะเลยนะฮะ เพราะว่าผมมีโอไลออนพร้อมที่จะแปลงร่างเห็นไหมเขาได้สวนปุ๊บผมแปลงร่างเลยเห็นไหมทำให้เขาเสียจังหวะเห็นไหมเขาพันในวอลอีกรอบปุ๊บมีรูผมยิงให้มันระเบิดสะเก็ดระเบิดมันโดนนะไป นี่แหละข้อดีของ M590 นะครับลองไปฝึกเล่นกันดูนะฮะปืนโคตรดี ปึ๊บ ก็มาจะไปชุบเพื่อนนะครับตอนแรกแต่ว่าเจอคนวิ่งมาขวางก็เลยต้องมาปิดคนก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวไปชุบไม่ได้นะ มันมี2คนนะตรงนี้นะ ผมก็พยายามขยับเข้าไปเรื่อยๆนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ช็อตนี้ผมงงมากทำไมผมไม่วิ่งเข้าไปชุบเพื่อนวะ ทำไรเนี่ย ปึ๊บ พยายามเล่นครับอันนี้ติดนะนัดสุดท้ายเสียดายมากนะครับปาดไปได้นะครับตัวนี้ปิดไป ชิวๆครับผมยิงแล้วก็ชักกระสุนข้างในนี้มีตัวนะครับผมโดดมานี่โดนเลยนะ ice wall ก็หมดแล้วครับตอนนี้ผมก็พยายามเล่นอยู่ใน ice wall ตัวเองนะฮะพยายามไม่เปิดตัวออกไปมากนะครับอันนี้คือผมโดนเขามาใส่ตัวด้วยนะ ไหมผมก็เลยต้องออกมาเล่นนอกวงนะ คือมันโดนมันพุ่ง skill โดนพุ่งใส่ผมนะผมวิ่งช้าก็เลยโดนเปิด damage ฟรีนะเห็นไหม ก็สุดท้ายก็ต้องยอมจำนนให้วงนะแม่งแรงชิบ งั้นแหละประมาณนั้นนี่เพื่อนผมก็วิ่งมาเด๋อๆเลยนะจบไป บวก21เกมที่2นะครับผมก็มาลงที่คาตูลิสนะฮะ ฟาร์มของเหมือนเดิมเลยนะฮะชิวๆตามสไตล์นะฮะ เก็บของเสร็จก็ เจอคนนะครับเห็นไหมมันจะดีดนะอันนี้คือเจ็บแล้วนะ เจ็บแล้วนะฟึบ ผมจะตามด้วยปืนพลุแต่เขาไม่โดนนะก็เลยเปิดไปก็คาอากาศนะครับคือระดับนี้แล้ว อันนี้คือผมนั่งข้างๆกล่องนะแต่เขาเห็นเขาเลยปาระเบิดมานะอันนี้คือผมไม่ได้ตัดมาให้ดูนะ เลยต้องเล่นเลยนะ ตอนนี้คือผมเสียโอไลออนไปแล้วจบเลยโอ้โหช็อตนี้ไม่น่าพลาด แต่ไม่เป็นไรครับมีรอบที่2ให้แก้ตัวนะเห็นไหม ลงมาระดับนี้แล้วปุ๊บปัก ice wall ไป ยิงไม่โดนนะเด้ ปุ๊บ ปาดไปปุ๊บอันนี้ติดแดงละติดแดงละคือชิลแล้วเริ่มชิลแล้วถ้าติดแดงเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมปิดเลย คือถ้าเราเริ่มสกิดติดแดงนี่คือเริ่มชิลแล้วเพราะเลือดเขาจะลดแล้วนะลดเยอะอันนี้คือเจอตี้ข้างหน้านะผมยังไม่เปิดนะเห็นไหมเบอร์2กับเบอร์3กำลังเริ่มวิ่งมานะก็พอเข้ามาใกล้ผมเนี่ยผมก็จะเปิดเลยนะพอเพื่อนเข้ามาใกล้ผมนะนี่ผมก็นั่งรอทิ้งไอ้มีดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเห็นนะ คือมีดมันใหญ่นะฮะ skin มันใหญ่นะ แล้วก็เพื่อนมาแล้วผมก็เปิดตัวเลยนะครับก็เล่นเลยแล้วกันนะฮะอันนี้คือเปิดเป็นศึก Free Fire เลยนะฮะเห็นไหม ปึ๊บ ก็ไม่ต้องกักอะไรแล้วใช่ไหม เพื่อนผมก็เข้าแล้วผมก็รอครบได้เลยครับช็อตนี้ไอ้เบอร์4ก็ออกไปแล้วไม่รู้มันเข้ามาทำไมวะ ก็ฟาร์มของรู้อันนี้ M590 มาแล้ว ชิลเลยมี Woodpecker ด้วยเห็นไหมจังหวะนี้ก็มี fight อีกแล้วนะฮะ skill ไอเดทเนี่ยได้ทำงานชิวๆเลยนะฮะเห็นไหม นี่ก็จะลงไปชาร์จเลยนะครับให้ดูประสิทธิภาพในการชาร์จเลยเห็นไหมปึ๊บเข้ามาเพื่อนโดดเข้าไปผมก็เข้าตามแล้วจังหวะนี้เปิดไปฮะ ไหมแปลงร่างทำให้เขาสวนผมไม่ได้นะนี่ไงจบปึ๊บ ปึ๊บเขาปัก ice wall ปึ๊บผมก็โดดไปยิงชิวๆยิงปุ๊บชักกระสุนทำให้เราแบบว่าชักกระสุนเร็วขึ้นนะครับยิงปุ๊บกดชักกระสุนเลยนะเห็นไหมก็ได้ snipe มาแล้วเกมนี้ นี่ผมเจอเขาก่อนนะปุ๊บยิงปืนพลุไปติดต้นไม้40 damage รอ snipe แป๊บเห็นไหม ชิวๆแล้วคือ Free Fire มันไม่มีอะไรเล่นยากหรอก แล้วก็ค่อยๆยิงกดไปเรื่อยๆนะฮะนี่เริ่มขี้โม้แล้วเริ่มออกแนวขี้โม้แล้ว ตอนนี้ก็มีตัวโรงพยาบาลเปิดมานะครับเพื่อนผมก็ไปฟาร์มของข้างล่างนะ ก็เนี่ยไหมบ้าน L เขาเปิดมานะ ปึ๊บโดน126 damage เขาปัก ice wall แล้ว ก็พยายามช่วยเพื่อนยิงไปเรื่อยนะแต่ตอนนี้ไม่รู้เพื่อนผมโดนอะไรพลาดอะไรไม่รู้เห็นเลือดมันไหมเลือดอย่างน้อยอ่ะ อันนี้คือผมจะชาร์จกับตัวนี้นะ ปึ๊บแต่ว่าปาระเบิดเขียวติด ice wall ตัวเองนะ อันนี้ผมแปลงร่างทำให้เขายิงผมไม่ได้นะแต่เพื่อนผมแม่งก็ยิงมันไม่โดนนะเป็นไรไม่รู้นะไอ้นี่แม่ง งงมากนะฮะไหมคือแบบไม่มาช่วยไม่พอแม่งมาตายข้างหน้าผมอีกอ่ะ อันนี้ผมก็ล้มมานะโดนหลอยมาฟาร์มาร์เวล3นะครับจบเลยนะไอ้นี่คือโอ้โห มาไม่อันนี้เลยอ่ะนี่อันนี้คือดีนะอันนี้มาทันนะครับชุบผมปุ๊บแปลงร่างนะครับเพราะเขายิงปืนพลุมาครับผมเลยไม่โดน damage ปัก ice wall ไปหนึ่งลูกนะครับ ดูทุกคนดูสังเกตดูซ้ายมือมันมีตัวยืนเล็ง snipe อยู่เห็นปะ แม่งเอ้ยจบจัดอะ จบเลยครับเกมนี้โอ้โห skill ไอเดทก็ใครที่ชอบคลิปนี้คือไม่มีสาระเลยนะครับก็กดไลค์ด้วยนะครับ